ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความไว้อาลัย แก่ญาติผู้วายชน ที่ ลูกหลาน ของท่านได้ตกเป็นเหยื่อของตำรวจคลั่ง ที่กราดยิง เด็กและผู้คน ที่ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดหนองบัวลำภู นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น ที่ทำให้ ทุกคนนั้น โศกเศร้าสลดเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่ง มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ในประเทศไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเขต ของจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่ง เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญ แก่ ญาติพี่น้องผู้ปกครอง ของผู้วายชนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ ผู้ปกครองของเด็กๆที่ยัง เล็กๆอยู่ อันเป็นที่รักของพ่อแม่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้วายชนที่ท้องแก่กำลังใกล้จะคลอด ซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง บางคนไม่สามารถที่จะทำใจได้ ทำให้จิตใจของเขานั้น สะเทือนเป็นอย่างมาก และเป็นเวลายาวนาน บางคน ถึง อาจจะ สติหลุดไปเลยก็มี เรียกว่าเสียสติไปเลยก็ได้ ถ้า ญาติของบุคคลนั้น หรือพ่อแม่ของบุคคลนั้น นะ ภรรยา สามีของบุคคลนั้นๆ อันเป็นที่รักของท่านทั้งหลาย มันสะเทือนใจ เป็นอย่างมากเกินกว่าที่เราจะประมาณได้ ขนาดเราไม่ใช่ญาติ เป็นผู้ที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันด้วย เรายังรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมาก แต่ทีนี้ว่าเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องมาแก้ไข โดยใช้หลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องแก้ไขจิตใจของเรา ให้มันบรรเทาความโศกเศร้าลง ให้มันเกิดสติมากขึ้น ให้มันดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ ด้วยการที่เราใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวเอาไว้ว่า เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันทุกวันเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น อันนี้แหละคือถ้าเราภาวนาเอาไว้ พิจารณาเอาไว้ทุกคืนวัน เราก็จะรู้ตระหนักรู้ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากเขา หรือเขาจะต้องพลัดพรากจากเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ตอนเด็กก็ตอนแก่ ไม่ตอนแก่ก็ต้องตอนหนุ่ม หรือไม่ตอนใดก็ต้องตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริง ดังนี้เราก็จะบรรเทาความโศกเศร้าลงไปได้ในระดับหนึ่ง และเราก็พิจารณาถึงความตายที่เกิดขึ้นว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ร่วงพ้นความตายไปได้ แม้ตัวเราก็ต้องตาย แม้ตัวเขาก็ต้องตาย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในวัยใดเพศใดก็ตาม ถ้าถึงเวลาตายมันก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เขาถึงวาระที่จะต้องตายในวาระนี้ มันก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องตาย เป็นธรรมดาหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราพิจารณาทุกวันเนืองๆอยู่อย่างนี้ เราจะเข้าใจสัจธรรมในชีวิต มันจะทำให้เรานั้นคลายความโศกเศร้าลงไปได้ในระดับหนึ่ง และเราก็พิจารณาว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำกรรมใดๆไว้ จะดีก็ตามจะชั่วก็ตาม เราย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เราก็พิจารณาถึงผลกรรมของเราว่า เราอาจจะเคย ทำให้คนอื่นเขาพลาดพรากจากของรักของชอบใจ ใน วันใดวันหนึ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นภพนี้หรือภพที่ผ่านมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น ทำให้เขาพลัดพรากจากลูกนกลูกกาลูกหมาลูกแมวหรือไม่ว่าจะ พลัดพรากจากลูกคนก็ตาม เมื่อกรรมมันมาให้ผลแก่เราเราก็ต้องได้รับผล เพราะ เราเชื่อในเหตุและผล ถ้ามันไม่มีเหตุมันจะไม่มีผลโดยเด็ดขาด แต่ที่มันมีผล เพราะมันเกิดจากเหตุแน่นอน แต่มันจะเป็นเหตุในครั้งไหนเมื่อไหร่ เรา อาจจะยังไม่รู้แต่บางคนย้อนระลึกถึงก็อาจจะรู้ได้ว่าเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานะเราเคย ฆ่าลูกหมาฆ่าลูกแมวฆ่าลูกนก หรือทำให้เขาพลัดพราก อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ เมื่อเราพิจารณาดังนี้แล้ว เราก็จะยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ได้ในระดับหนึ่ง จิตของเราก็จะคลาย จากความโศกเศร้าเสียใจได้ในระดับหนึ่ง ต้องใช้คำว่าระดับหนึ่ง เพราะปุถุชนคนธรรมดาทำใจไม่ได้ทั้งหมดหรอก มันยังมีความรักความอะไรยังมีความห่วงหาอะไรเราก็ต้องค่อยๆปรับไป นะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ บรรเทาจิตใจอันโศกเศร้านั้นเลย และการที่เขาเสียชีวิต ใน ระดับนี้ ในอายุขัยประมาณนี้ แสดงว่าเขาก็ทำกรรมของเขามา เขาอาจจะเคย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาไว้มากหรือฆ่าคนเอาไว้ที่เขามีความเกี่ยวพันกับมากับผู้วายชนกับผู้ที่ฆ่าเขามา ดังนั้นแล้ว เรา ก็จงยอมรับสภาวะที่มันเกิดขึ้น ตามความเป็นจริง เพราะถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริง ยังไง มันก็ไม่สามารถที่จะฟื้นกลับมาได้ มีแต่ทำให้เรานั้นโศกเศร้าเสียใจ ไปนานและทำให้เสียจิตเสียกำลังใจเสียกำลังกาย อดอาหารโรคประสาท มันจะทำให้กระทบกระเทือนไปหมด ดังนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรา จะต้องใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้ามาบำบัดสภาวะจิตใจของเรา ให้อยู่ในสภาวะที่มัน ไม่โศกเศร้าจนเกินไปไม่เสียใจจนเกินไป และไม่นานจนเกินไป ดังนั้นแล้ว อาจารย์ก็ ขอฝากหลักธรรม ของพระพุทธเจ้าเอาไว้เพื่อเตือนจิตสะกิดใจ เพื่อที่จะ บรรเทาทุกข์ให้กับท่านทั้งหลาย ได้ในระดับหนึ่งระดับหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้ช่วยเหลือ อะไรเลย หวังว่า ญาติของท่านผู้วายชนทั้งหลายและ ท่านผู้ที่มีจิตสลดหดหู่ ทั้งหลาย จง นำธรรมะของพระพุทธเจ้าไป ภาวนาและปฏิบัติพิจารณาให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ถึงอย่างไรก็ตามก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาและบุญกุศลที่ ท่านทั้งหลายผู้วายชนได้บำเพ็ญมาตลอดถึงบุญกุศลที่ ผู้ใจบุญทั้งหลายทั่วโลกทั่วจักรวาล จงนำพานำส่งให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณของผู้วายชนไปสู่สุคติภพภูมิที่สูงส่งมีสวรรค์ มี พรหม มี นิพพานมีมนุษย์ เป็นต้น ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสติปัญญาเป็นเลิศเกิดมาใหม่ก็ขอให้พบพระรัตนตรัยมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไป จนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณเถิดสา